ดวงเดือนธันวาคมราศีกุมช่วงนี้ชีวิตจะมีแต่เรื่องและปัญหาโดยเฉพาะคนรอบข้าง แต่ผู้ใหญ่หรือไม่ก็คนรักยังอุปถัมภ์ให้โชคกับคุณอยู่ จะเดินทางหรือทำอะไรในตอนนี้คุณต้องระวังอุบัติเหตุเอาไว้บ้าง การงานหากใครที่ค้าขายช่วงนี้จะเงียบหน่อย ใครที่ทำงานประจำงานของคุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน แต่ผู้ใหญ่ก็ยังอุปถัมภ์ค้ำชูดี ผู้ใหญ่ให้โชคให้คุณใครที่หวังที่จะได้ตำแหน่งคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากการเงินถือว่ายังดีมีใช้ไม่ขาดมือ แต่ดูเหมือนว่าคุณจะช่างซื้อช่างจ่ายอยู่ตลอด ถ้าถูกใจจ่ายไม่อั้นช่างเลือกช่างติ ทางที่ดีคุณควรจะเก็บเงินเอาไว้บ้าง เพื่อในยามจำเป็นที่จะต้องใช้คุณจะได้มีใช้ไม่ขาดมือ อย่าลืมแบ่งเงินทำบุญด้วย ความรักใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วถือว่าดี คู่ครองมักให้โชคให้คุณส่วนใครที่ยังไม่มีคู่ เวลาคุณไปที่ไหนก็มีแต่คนมาชอบมีแต่คนเอ็นดู แต่เพื่อนมักคอยอิจฉาคนที่คนพบแต่ละคนมักเป็นคนที่ดีๆทั้งนั้นแต่ยังไม่ใช่คู่แท้ สุขภาพไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควร หากจะเดินทางไปไหนหรือทำอะไรคุณต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเอาไว้บ้าง ระบบกล้ามเนื้อคุณจะมีปัญหา